สวัสดีค่ะน้องแต้ว
ค่ะ สวัสดีค่ะ
โอ้ย อันนั้นเป็นจั่งใด อันน้องอันหลับแล้วบ่หรือจั่งใดค่ะ
อันน้องหลับแล้วค่ะ
เออเนาะ เพราะว่าน้องแต้วก็สิบ่ค่อยว่างปานใด เพราะว่าติดเลี้ยงน้องเนาะ คันโทรมาสิน้องนอนหลับก็สิรบกวนน้องเนาะ น้องแต้วเนาะ น้องใบบุญนะ
แม่นค่ะ
เพิ่นเป็นตาฮักเป็นตาซังคัก แก้มตุหลูอยู่แหม <laughs> เป็นตาฮัก โอ้ย ซอยเลี้ยงเด้อ เอฟซี ซอยเลี้ยงนี่เด้อ ซอยเลี้ยงน้องใบบุญ น้อง เป็นตาฮักคือหยังนี่ เป็นตาฮักตาซังเนาะค่ะ ลูกของน้องแต้วเนาะ
จ้า
บัดนี้ก็สิรบกวนถามแนวทางตัวเลขของวันเลขออกไหมคะน้องแต้ว มื้อนี้วันเช้าวันเลขออก
จ้า
วันที่ 1 เป็นจั่งใดแน่ค่ะ หรือว่าฝันดีแล้วบ่ค่ะ เว้าให้เอฟซีฟังแน่ค่ะ
ฝันดีค่ะ
ฝันว่าจั่งใดน้อมันนะ
อัน เดี๋ยวเด้อค่ะ เทิงเขียนเทิงตอบ
<laughs> ค่ะ
เทิงบอกว่าพี่โจ เทิงตอบเอฟซี
บ่ บ้าเนาะ
จ้ะ เอา พร้อมแล้วค่ะ
จ้ะ ฝันว่าจั่งใดน้องแต้ว
เมื่อคืนเนาะค่ะ ตัวเลขเนาะ อันน้องแต้วบ่เคยฝันจักเทื่อเนาะค่ะ เอฟซี อันแต้วมาฝันเนาะ ฝันอัน เห็นอันนั่นแหม เห็นอันศาลแม่ฮันนี่แหมค่ะ บ่เคยฝันจักเทื่อเด้ เพิ่งจะเป็นครั้งแรกแหม ที่มาฝันแหม
ค่ะ
เมื่อวานนี่ก็ลงช่องคลิปช่องพี่โจไปแล้วเนาะ เอฟซีก็สิพอได้ตัวเลขแนวทางแล้วเนาะค่ะเนาะ
วันที่
บัดพอมื้อนี้ 29 มาตามโค้งสุดท้าย
จ้ะ
จ้ะ มื้อนี้ก็เลยมาตามโค้งสุดท้ายของน้องแต้วเนาะค่ะ ว่าน้องแต้วมีตัวเลขตัวใดแน่ เพิ่มเติมแน่เนาะค่ะ
ค่ะ
ตัวเลขที่อันก่อนสิเว้าตัวเลขของอันแต้วฝันเมื่อคืนเนาะ เดี๋ยวเราทบทวนตัวเลขเนาะค่ะ
จ้ะ
ตัวเลขที่น้องแต้วออกช่องพี่โจไปเนาะค่ะ วางวันที่ 29 เนาะ
จ้ะ
ว่ามีตัวเลขอีหยังแน่เนาะค่ะ
ค่ะ
อีหยังแน่เนาะพี่โจ
28 มีตัวเลขก็คือมี
จ้ะ
28 เนาะค่ะ แล้วก็ 73 แล้วก็ 95 เนาะค่ะ แล้วก็ 84 64 สามตัวก็มี 184 จ้า เลขธูปมี 769 หรือ 9 นี่อาจจะเป็น 0 เนาะค่ะ เพราะว่าหางเพิ่นหน่อยเนาะ น้องแต้วเนาะ นี่
จ้ะ
มีเท่านี้เด้อค่ะ ครบบ่
ค่ะ ค่ะ 90 เฮานี่น้องแต้วก็ลงให้เลยเด้เนาะ
90 บ่ทันได้ลง มีแต่เลขธูปค่ะ เอา 90 นำบ่จ้ะ แม่นบ่
จ้ะ คือน้องแต้วว่าสงสัยอันพี่สาวน้องสิลืม <laughs> เพราะว่าอันน้องแต้วคิดว่ามื้อนั้นนะ มันเป็น 796 7 ไอ้ 0 ก็ได้ 60 ก็ได้เนาะ เอาเป็นตัวเลข เอาตัวเลขที่น้องแต้วชอบก็ได้ ตัวเลขที่น้องแต้วชอบก็สิมี ทบทวนตัวเลขใหม่เนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
สิมี 184
จ้ะ
เนาะค่ะ
จ้ะ
184 769 แล้วก็จะมี 84 73 60 60 นี่คือเฮาเว้ากันเนาะ
จ้ะ บ่ได้ลงให้เพิ่นเนาะ เอาอยู่บ่
จ้ะ
ให้เพิ่นอยู่บ่จ้ะ 60
ก็สิบ่ว่าหลายตัวอีกบ่
อันนั้น 60 อีกตัวหนึ่งเนาะ เพราะว่าเป็นเลขที่มา
จ้ะ 60
เราคุยกันอยู่ ค่ะ แต่ว่าบ่ได้ลงให้ อันนี้ค่ะ 60 นะคะ
จะมี 60 แล้วก็ 59 28 90 เนาะค่ะ
59 28 ค่ะ 90 90 หรือ 60 กลับเอานำแน่เด้อ เอฟซีเนาะ
6 กับ 9 ตัวเดียวกัน แต้วก็เลยตีลังกาให้ซื่อๆ
เนาะ หรือ 90 เนาะค่ะ น้องแต้วเนาะ เดี๋ยวออกมาก็สิว่าคือบ่เขียนให้แน่ก็สิว่าเนาะ
จ้ะ
เลข 69 มีอยู่ในเลขธูปเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ ให้เพิ่นตัดเล่นเอาเนาะ
จ้า อันนี้ก็คือเลขที่ว่าเพิ่มเติมเข้ามาที่เพิ่มเขียนให้ก็คือ 60 แต่ว่าเว้ากันอยู่น้องแต้วเนาะ เฮาคุยกันอยู่เนาะ
แม่น แม่นค่ะ มาที่นี่ เมื่อวานเนาะค่ะ ให้น้องใบบุญของเฮาจับกำข้าวสารเนาะค่ะ บางท่านก็โทรมาถามว่าน้องแต้ว น้องใบบุญกำข้าวสารแล้วไป ว่าซั่นว่าเพิ่น งวดว่าหั้นเพิ่นกำได้ 28 เนาะ งวดนี้เนาะค่ะ เพิ่นกำได้ 142 เนาะค่ะ เพราะว่ามือเพิ่นสิใหญ่แน่
ได้ กำข้าวสารได้ 122 เม็ดเนาะ
142 เม็ดเด้อค่ะ
เอา อ๋อ 142 โอ้ย พี่โจนี่ก็จะแม่นเนาะ สมองกับปากไวแท้ๆ เด้ เดี๋ยวก่อนเด้อค่ะ แอดขออนุญาตเขียนอันอีกใบหนึ่งเนาะค่ะ ให้กำข้าวสารเนาะค่ะ น้องกำข้าวสาร 124 บ่น้องแต้ว เอาคือได้ตัวเก่าเหรอ
142 142
142 เอาเขียนก่อน กำข้าวสารเนาะค่ะ 142 เดี๋ยวเด้อค่ะ เขียนก่อนเนาะ กำข้าวสารเนาะค่ะ กำข้าว ได้ 142 เอาเขียนไว้ก่อน บัดนี้สิถามหลายรอบ สมองบ่ค่อยดีที่เฒ่าแล้ว ของน้องแต้ว น้องแต้วเนาะค่ะ
จ้ะ น้องแต้ว ตัวเลขเขาก็มีส่ำนี้ล่ะค่ะ บัดที่นี้บางคนมาตามโค้งสุดท้ายว่าน้องแต้วฝันบ่ ฝันแบบใด คือมื้อคืนเนาะค่ะ เป็นคืนวันพระเนาะ
จ้ะ
มื้อคืนนี่เป็นคืนวันพระเนาะค่ะ
จ้ะ
แต้วก็บ่เคยฝันเห็นศาลแม่ฮันนี่จักเทื่อ บ่เคยฝัน บ่เคยได้ไปหาเพิ่นจักเทื่อ แล้วแม่นเพิ่นอยากให้ไปหาก็คือบ่ฮู้เนาะค่ะเนาะ
จ้ะ
ก็ถือว่ามื้อคืนนี่ แต้วฝันว่าแต้วไปศาลเพิ่น ไปศาลเพิ่นแล้ว แล้วเพิ่นพันบอกว่ามีผู้หญิงผู้หนึ่งว่า เห็นตัวเลขบ่ พะนะว่า เพิ่นเว้าม่วนม่วน โอ้ย ตัวใดน้อ ว่าซั่นดอก 953 พะนะว่า อันนี้ โอ้ย เว้าทั้งเว้าทั้งขนลุก ขนลุกซู่เลย
953
นี่ล่ะฝัน แม่นค่ะ ฝันเมื่อคืนนี่แหม บ่เคยฝันจักเที่ย บ่เคยฝันว่าได้ไปศาลแม่ฮันนี่ บ่เคยฝันเกี่ยวกับเพิ่น ครั้งแรกค่ะ เอฟซี ครั้งแรกเลยที่ฝันนี่ บ่เคยฝันแหม
เพิ่นว่าจั่งใดอีกรอบหนึ่งเนี่ยค่ะ
เพิ่นว่า หนูไปไหว้เพิ่นเนาะ ในความฝันคือจั่งเจ้าของไปไหว้เพิ่น พะนะว่าไปกับแม่ล่างนี่ล่ะ แม่ล่างก็ไป ไปนำกัน พอไปแล้ว ดีบ่ดีเลขน้องแต้วกับเลขแม่ล่างแตกอีกเนาะค่ะ แตกบนแตกล่างเนาะค่ะ
ติ
มีผู้หญิงผู้หนึ่งแหม เพิ่นเว้าม่วนๆ เพิ่นว่าเห็นตัวเลขบ่ เพิ่นว่าได้มาไหว้แล้วเห็นตัวเลขบ่ เพิ่นว่าจั่งซี้แหม
จ้ะ
ตัวใดล่ะจ้า ว่าซั่น นั่นเด้ พะนะ เห็นตัวเลข 953
953
จ้ะ มันสองตัว เพิ่นให้สองตัวพร้อมเด้ สองตัวเห็น 71 กับ 72
สองตัวมี 71 กับ 72 เนาะค่ะ
แม่นค่ะ อันนี้ก็คือเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ เอฟซี ก็อย่าว่าหลายตัวเนาะ เฮาชอบตัวใดเฮาก็จั่งซื้อ เฮาบ่มักเฮาก็คัดเอา คัดเอาตัวที่เฮามักนั่นล่ะ แต่อันนี้เฮาเว้าหมายถึงว่าความฝันสู่กันฟังเนาะค่ะ ฝันเมื่อคืนนี่เด้
จ้ะ
ฝันเมื่อคืนเลยนี่ บ่เคยฝันจักเที่ย
เมื่อคืนเลขออก
มาฝันเห็นเพิ่นเมื่อคืนนี่ แม่นค่ะ
ไปศาลแม่ฮันนี่เนาะค่ะ
ค่ะ ฝันว่าเจ้าของได้ไปศาลแม่ฮันนี่
ซึ่งเรื่องจริงก็บ่เคยไปจักเทื่อแม่นบ่ค่ะ
บ่ค่ะ บ่ ตั้งแต่ตัวเลขแต้วให้เลขมานี่ บ่เคยไปศาลแม่ฮันนี่จักเทื่อ จักศาลเพิ่นอยู่หม่องใด บางคนก็สิว่าอยู่ดอก โอ๊ย แต่แม่นตกข่าวเนาะ สิว่าอยู่ดอก
<laughs>
เพราะว่าน้องแต้วบ่เคยไปจักเทื่ออีหลีค่ะ ตั้งแต่ได้ยินแต่ข่าวๆ ของคุณแม่ลาวเนาะ แต่ก็เจ้าของบ่เคยไปจักเทื่อ แต่ก็บ่แน่เนาะค่ะว่า คันตัวเลขที่เพิ่นมาให้ความฝันของน้องแต้วนี่ คันเข้าสามตัวตรงอีหลี หรือว่าสองตัวตรงที่เพิ่นให้มานี่ น้องแต้วสิเดินทางไปค่ะ
สิไปไหว้เพิ่นเนาะ
แม่นค่ะ น้องแต้วสิเดินทางไปไหว้เพิ่นเนาะค่ะ
ค่ะ
ก็ฝากช่องพี่โจเนาะค่ะ ฝากเป็นสื่อเนาะค่ะ คันตัวเลขของศาลแม่ฮันนี่เข้า หรือว่าตัวเลขน้องใบบุญ หรือว่าของน้องแต้วเข้าเนาะค่ะ
จ้ะ
มาร่วมทำบุญนำกันเด้อ เพราะว่าน้องแต้วคิดว่า บ่ว่าแต่เลขแต้วหรือว่าเลขแม่ฮันนี่เข้าเนาะค่ะ น้องแต้วสิเดินทางไปศาลแม่ฮันนี่ค่ะ สิไปกราบเพิ่น สิไปซื้อของไปเซ่นไหว้เพิ่นเนาะค่ะสิซื้อชุดงามๆ
เนาะ
ไปให้เพิ่นเนาะค่ะ เว้าตรงๆ เลยค่ะ เว้าตามหลักเลย คันแม่นน้องแต้วถืกรางวัลใหญ่อีหลีนี่ น้องแต้วสิเอาหมอลำพู้นล่ะค่ะ ไปลงให้เพิ่น
เพิ่นมักหมอลำเด้
แม่นค่ะ เพิ่นมักหมอลำ อุ้ย เทิงเว้าเทิงขนคิงลุกเลยพี่โจ
บ่
โอ้ย คันแม่ลาวได้ฮู้ คันแม่ลาวได้สัมผัส อุ้ย ขนคิงลุกหยาบๆ พี่โจเอ้ย
เนาะค่ะ
ทั้งเว้าทั้งขนคิงลุก นี่เด้อ คันแม่ลาวได้รับรู้อีหลีเนาะค่ะ คันเป็นตัวเลขที่แม่ลาวมาให้น้องแต้วอีหลีเนาะค่ะ คือ 953 แล้วก็ 7172 เนาะค่ะ คันตัวเลขคันของคุณแม่ลาวเข้าอีหลีสามตัวตรง หรือว่าน้องแต้วซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะค่ะ ก็หลายใบอยู่เนาะ คันเป็นไปได้เนาะ ให้คุณแม่ลาวซุกใส่ยู้ใส่รางวัลที่ 1 รางวัลใหญ่ๆ เด้อคุณแม่เอ้ย ลูกสิเอาหมอลำไปถวายให้ เดี๋ยวลูกสิรวบรวมปัจจัยนำเอฟซี นำหมอลำ แล้วก็ซื้อชุดงามๆ ไปถวายเพิ่นเนาะ เพราะว่าอันคุณแม่เฮาเพิ่นมักงามเนาะ
จ้ะ เพิ่นมักสวยมักงาม เพิ่นเป็นคนงามเด้อ แม่ฮันนี่
จ้ะ แม่น
เนาะค่ะ
แม่น แม่นค่ะ โอ้ย ทั้งเว้าทั้งขนลุกพี่โจเอ้ย ขนลุก
อย่าลืม โซ่เลย อย่าลืมตัดนำเด้อค่ะ 953 แอดบ่ได้ตัดให้ พี่โจไม่ได้ตัดให้เอฟซีไหมค่ะ ให้เพิ่นตัดเอาเนาะ น้องแต้วเนาะ
ค่ะ แม่นค่ะ
จ้ะ เลขกำข้าวสารน้องใบบุญคือ 142 นะคะ อย่าลืมเด้อเอฟซี เอาไปได้ทั้งรัฐบาลไทยแล้วก็เพื่อนบ้านนะคะ อย่าเผลอบ่ได้เลขน้องใบบุญนี่ก็ได้เนาะ
โอ้ย เผลอบ่ได้เด้ แม่นปั๊บโลดเด้นี่
จ้ะ
คันออกมื้อนี้แล้วก็อย่าลืมเด้อค่ะ มื้ออื่นอีกเนาะค่ะ เลขของน้องเฮานี่อย่าถิ่มแท้
ๆ จ้ะ บัดนี้น้องแต้ว เลขธูปของน้องแต้วนี่เนาะ 769 เนาะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ
ค่ะ
อย่าลืมเด้อเอฟซี 769 แอดลงให้อยู่นะคะ แต่ว่าอันนี้เบิ่งของจริงเนาะ หางมันสั้น น้องแต้วว่าคือเลข 0 ว่าซั่น อันนี้ก็พิจารณาเบิ่งเนาะ น้องแต้วเนาะ นี่
แม่นค่ะ
เลขธูปน้องแต้วจุดวันพระบ่ค่ะ น้องแต้วแม่นบ่
แม่น แม่นค่ะ จุดวันพระจ้ะ
นี่ค่ะ อันใดลืมๆ แน่ก็จะ โอ้ย ออกก็สิว่า โอ้ยเนาะ ลืมแล้ว บ่เห็นก็สิว่า บ่แม่นบ่เห็นนี่ อันนั้นให้เบิ่งอยู่ แต่ว่าเพิ่นก็อาจสิลืมไปแน่ เพราะว่าเฮาก็ลงตั้งแต่วันที่ 29 น้องแต้วเนาะ
จ้ะ
นี่ เลขธูปน้องแต้ว นี่ค่ะ อันนี้คืองวดที่มันลงเลขวันที่ 29 มีเพิ่มเติมเข้ามาก็คือ 60 เนาะค่ะ มี 60 กับ 90 ย้านเพิ่นบ่เห็น ย้านเพิ่นลืมแม่ค่ะ ก็เลยเขียนให้ ก็ว่าอย่าสิว่าหลายตัวเนาะน้องแต้วเนาะ เพราะว่า
แม่น แม่นค่ะ
เพราะว่า 6 กับ 9 มัน
มักเฮาก็จั่งซื้อตามเนาะค่ะ เอาตัวที่เจ้าของมักเนาะค่ะ ตัวเลขอาจจะแบบว่าหลายตัว แต่อาจจะไปตรงใจกันกับท่านใดเนาะค่ะ
ก็พิจารณาเบิ่งน้องแต้วเนาะ เป็นโค้งสุดท้ายเนาะค่ะ น้องใบบุญ ไผอยากซอยเลี้ยงน้องใบบุญก็แอดไลน์มาเด้อค่ะ ไอดีไลน์ หรือโทรหาน้องแต้วเนาะค่ะ 0825308983 ได้เด้อค่ะเด้อ หรืออยากร่วมบุญเนาะค่ะ คันแม่นมีโชคมีลาภงวดนี้ก็อยากร่วมบุญ อยากไปหาศาลแม่ฮันนี่ หาถืกเลขแม่ฮันนี่นำก็เบอร์นี้ได้เนาะน้องแต้วเนาะ เป็นทั้งไอดีไลน์แม่นบ่คะ
จ้ะ แม่นค่ะ
เป็นไอดีไลน์นำเนาะแต้วเนาะ
ค่ะ เพราะว่าจั่งใดบ่เคยฝันก็ฝันแหม
เนี่ยเนาะ
บ่เคยฝันก็ฝัน ยังว่ามีความมั่นใจว่า โอ้ย บ่แม่นสิออกซะบ่ ยังว่า
มื้อเลข
เฮ็ดจั่งใด ยังว่าบ่เคยฝันเห็นเพิ่นจักเทื่อ
ค่ะ
อันถืกผิดก็ขอให้เป็นแค่แนวทางเนาะค่ะ เอฟซี หนูก็
จ้ะ
บ่ฮู้คือกันเนาะค่ะ ว่าสิจั่งใด แต่ให้ตามหลักหนูก็ฝันจั่งซี้เนาะค่ะ
ตามนี้น้องแต้ว แม่ล่างมาแล้ว ส่งซิกมาแล้ว
โอเคค่ะ
เอาน้องแต้ว
จ้ะ สุดท้ายนี้เนาะค่ะ
จ้ะ
แต้วก็สิขออวยพรเนาะค่ะ ขออวยพรให้เอฟซีของเฮาเนาะค่ะ ในช่องพี่โจ ช่องพี่โจคือพี่สาวของน้องแต้วเนาะค่ะ ก็ขอให้มีเอฟซีที่รับชมรับฟังอยู่ตอนนี้ก็ขอให้มีโชคมีลาภนำกันเด้อ ก็ขอให้ถูกรางวัลที่ 1 ก็ขอให้แตกสามตัวตรง สองตัวตรง บ่ว่าจะเป็นตัวเลขแม่ฮันนี่เนาะค่ะ
จ้ะ
ที่น้องแต้วฝันเมื่อคืน ก็ขอให้แตกเด้อ ก็ขอให้มีโชคมีลาภนำกันเด้อ ค่ะ มีโชคมีลาภแล้วเนาะค่ะ หรือว่าจั่งใดก็แต้วก็สิบ่แน่เนาะค่ะ แต้วอาจจะเดินทางไปศาลแม่ฮันนี่เนาะค่ะ เพราะว่าน้องแต้วบ่เคยฝันเห็นเพิ่น น้องแต้วก็ฝันเนาะค่ะ ถ้าเพิ่นมาให้โชคให้ลาภของเฮาเนาะค่ะ
จ้ะ ก็ให้โชคให้ลาภ จ้า ให้หมานเนาะ เป็นครั้งแรกที่ฝันคือกัน เอ้า ก็ขอให้มีโชคดีสู่ผู้สู่คนเนาะน้องแต้วเนาะ
จ้า จ้า
บ่าย 3 โมงครึ่งถึง 4 โมงเย็น <laughs> ให้ได้รับข่าวดีกัน
เจอกันค่ะ
เนาะ เจอกันน้องแต้วเนาะ ถ้า
จ้า
เลขออกของน้องแต้วอยู่ในนี่ 3 โมงครึ่งถึง 4 โมงเย็นเนาะ เจอกันน้องแต้ว
จ้า
พี่โจขออนุญาตสัมภาษณ์ให้เอฟซีคุยกันวาไรตี้ ให้เอฟซีฟังอีกรอบหนึ่งเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณมากค่ะ
หลังหวยออกเรามาคุยกันอีกรอบค่ะ
จ้ะ ขอบคุณมากค่ะน้องแต้วค่ะ น้องใบบุญ
ค่ะ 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 สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ค่ะ กะแนวทางวันเลขออกของน้องแต้วเนาะค่ะ น้องแต้วก็สิยากแหน่จักหน่อย เพราะว่าน้องทั้งกวยน้องเนาะค่ะ ทั้งเลี้ยงน้องพร้อมเนาะค่ะ ผู้ใดอยากซอยเลี้ยงน้องก็โทรหาน้องแต้วได้เนาะค่ะ สำหรับแนวทางของน้องแต้วมื้อนี้ โค้งสุดท้ายด่วนๆ เนาะค่ะ ก็ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์แหน่เด้อค่ะ เป็นกำลังใจกับทางช่องโจพารวยนำแน่เนาะค่ะ ขอกราบขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนที่กดไลค์กดแชร์ให้เนาะค่ะ วันนี้ 3 โมงครึ่งถึง 4 โมงเย็น ให้ได้รับข่าวดีกันสู่ผู้สู่คนนะคะ ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟัง ทางช่องเสนอเพื่อเป็นแนวทางในการหาซื้อหยิบจับสลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น ไม่สนับสนุนไม่ส่งเสริมให้เล่นการพนันทุกชนิดค่ะ สำหรับคลิปนี้แอดขอตัวก่อนนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ